สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับอ่าสุดยอดของพ่อพันธุ์หนุ่มรูปหล่อสายประกวดนะครับที่เมืองกาฬสินธุ์คือเก่านะครับพี่น้อง เมื่อนี้มาฮอดคอกมาฮอดฟาร์มเรียบร้อยนะครับทักทาย ผู้เบิ่งคุ้ยผู้ดูแลคุ้ยกันพุ่นเอากำลังคุ้มกันอยู่พุ่นมันหมุนมาไหมพ่อหมุนมาไหม หมุนมาไหมพ่อหมุนมา ป๊าดอีพ่ออีเมียใหญ่คักเอา สวัสดีคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าเป็นผู้ใดนี่
พ่อหมานเจ้าเก้าครับผมเจ้าเก้าเจ้าเดิมครับ
พ่อหมานคุ้ยงามเจ้าเก่า
แม่นครับ
ปาดโถ เมื่อนี่คือมีคุ้ยงามคักแค่มื้อนี่
โอ้กล้วยงามครับคุณกล้วยงามไหมให้พี่น้องเมืองครับผม
เอ่อ เมื่อนี่มาเปิดแบ่งปันพี่น้องเกษตรกร
ครับผมครับผม
ตัวนี้ได้ถ้วยบ่พ่อหมาน
ได้ถ้วยสองถ้วยแล้วครับผม
โอ้ได้แชมป์ถ้วยหนึ่ง
ครับผม
รองแชมป์อีกถ้วยหนึ่ง
ครับผมครับผม
ปาดโถ แล้วเป็นลูกตัวไหนพ่อ
เป็นลูกของ
ของตัวไหน ลูกตัวไหนลูกเทพบุตรบ่นี่
แมนครับ
แม่แล้วละบาดนี่
อาสายเพชรอุดรครับ
แม่เพชรอุดรพ่อเทพบุตรของดาบเปียก
ครับ
นี่ร้อยเอ็ด เทพบุตรหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นจังไดบาทนี่พี่น้องครับปาดความสูงหลายปานใดพ่อใหญ่
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบหมุนหน้ามาพี่ไหมพ่อใหญ่จูงมาพี่ จูงหน้าแล้วให้เรายางลงไปพูดกันนะเออเอา เอาหยุดลูกหยุดบาดนี่ปาดความใหญ่ความยาวพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งได้ผมสิเบิ่งท้ายบัดนิ่งนิ่งนิ่งลงนิ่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 งบัดนี้ โอ้โหเบิ่งท้ายพี่น้องครับเบิ่งท้าย เบิ่งไข่พี่น้องครับตรงเป๊ะเลย เบิ่งเงาหาง พุ่น ร้อยสี่สิบเจ็ด อายุตอนนี้ได้หลายปานใดพ่อใหญ่
สองปีครับผม
เป๊ะเลย
ครับผม
โอ้เอกสารใบหลอดครบ
ครบ
ปาดโถ เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเบิ่งหน้าอกกันนะ ปาดโถพี่น้องอืมเศร้าเบิ่งกันตะยะมันกันนั่นน่ะอกมันกันนั้นเป็นจังไดย่านตะสะ <laughs>
งานครับ
ยังสิต่อไปอีกเด้ออยู่
ครับ
ว่าไงขึ้นมาร้อยหกสิบบ่ค่อยตัวนี้
คิดว่าจะถึงนะครับเพราะว่ากล้วยผมมาได้สองปี
นอสายเพชรอุดรบ่อยู่ดอก หน้าเขาตนโตงามลำโตดีพี่น้องครับเบิ่ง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 เล็บ เล็บได้แต่งบ่พ่อใหญ่
บ่ครับบ่ได้แต่งครับผม
เดิมๆเลยบ่
เดิมเลยครับ
ทั้งสองข้างเลยพี่น้องครับเบิ่ง เบิ่งไข่ ไข่ตรงเป๊ะเงาหางบักย้ายพี่น้องครับ
ไอ้ตรงเป๊ะครับ นี่ครับผม
ท้ายตอนนี้สูงกว่าหน้าเธอเลอ
ครับผม
โอ้ท้ายเกือบร้อยห้าแล้วพี่น้อง
ครับ
พุ่น ห้วยสองปี
ครับกล้วยสองปีครับ
ท่านได้ทับบ่
ยังครับยังครับ
อืมย่านมันบ่ใหญ่
ครับผม
โอ้ยังสิท่าโชว์อีกอยู่
ครับหัดซ่อมไปเรื่อยครับดูนี่กำลังหัดซ่อมครับ
โอ้ เอาเอายางยางยางเพิ่นเบิ่งกันนะ จูงยางเพิ่นเบิ่งกันนะเออวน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  วนมาลูกวนมาปุ้ยเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งความสามารถเออหยุดลูกหยุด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 พี่น้องครับ ปาดโถ แม่เพชรอุดรแม่ก็อยู่ในคอกเขา
อยู่ในข้อครับผม
โอ้โหแม่ก็ตัวบักไง
ลงหมดไงครับ
ป๊าด
ครับผมที่ร้อยกิโลครับผม
โอ้
ขันร้อยกิโลขึ้นนี่ขอคานละมุกกับมันขอคารถครับผม
คุยกันเอา
คุยกันเอาได้ครับผม
ปาดโถ มีถ้วยพร้อม
ครับนี่ถ้วยแล้วครับสองถ้วยครับผม
สองถ้วยรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งก็คืออยู่สะพานเทพสุดาปีที่แล้ว
ครับผม
มารอบสอง เออสะพานเทพสุดาปีที่แล้วอยู่กาฬสินธุ์
ครับผม
เออ รางวัลที่สองก็อยู่ละเอ็ด
ครับผม
นี่ได้รองแชมป์เป็นจังได ลูกไส้ของเทพบุตร
ครับผมใช่ครับครับผม
นี่ของดาบเปียก
ครับ
ของดาบเปียกนะครับเทพบุตรหนึ่งศูนย์หนึ่ง กำไลขานี่โพด เกินโอ้โหสิบเจ็ดพี่น้องครับ ยาซ่ายาซ่าผู้ใดซ่าบ่ท่านครับพี่น้องเบิ้ง
ท่านครับท่านครับพยาบาลเปิดคลิปไหนนี่มัดเช็คนั่นครับผม
เบิ้ง เออเบิ้งตามคลิปรถเอาเปรียบเทียบใช้กันว่าตัวใดเป็นตัวใด
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้
ได้ครับผม
อ้าว
พยาบาลไม่เคยกินข้าวคำเดียวครับ
บ่บอกคำเดียว
พ่อครับ
ต่อบ่ได้อย่าซื้อ
อย่าซื้อครับ
<laughs> เอาขอบคุณพยามาได้หลายนะครับแต่โอกาสเฮามาทายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้อีกหนึ่งทางเลือกกับพ่อพันธุ์ที่เด่นๆมือนี้ เดี๋ยวผมสิโชว์อ่าถ้วยใส่ไห้น้ำ นะครับพี่น้องนี่เบิ้งถ่ายเบิ้งหางพุ่นล่ะ ป๊าด เกิดแล้วเอา